การที่มีการลงชาวบ้านลงมาพื้นที่ แล้วก็อาจารย์ก็เก็บข้อมูลในส่วนของชาวบ้านที่เดือดร้อน มันเบื้องต้นมีความคืบหน้าหรืออะไรยังไงบ้างคะ
คิดว่า ปัญหาต่างๆนี่นะครับที่มันถูกหมักหมมแล้วก็ถูกปกปิดมาเป็นเวลานานเนี่ยนะครับบัดนี้มันถึงเวลาแล้วครับนะครับที่จะต้องเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมาให้กับคนไทยทั้งประเทศนะครับได้รับรู้นะครับ รับรู้เพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหานะครับ อย่างเบ็ดเสร็จ นะครับแล้วก็ต้องเด็ดขาดเสียทีหนึ่ง นะครับ สำหรับผมเนี่ย ในความเห็นนะ ในความเห็นเนี่ยนะครับ เราไม่มีเวลานะครับที่จะให้กับเขมรอีกแล้ว นะ ใครจะให้เวลามันย้ายออกไป สองเดือนสามเดือนห้าเดือนเนี่ย ผมว่ามากเกินไป นะเพราะว่ามันบุกรุกเข้ามาอยู่ในสี่สิบกว่าปี จนคนเขมรเนี่ยนะครับที่มันเกิดบนแผ่นดินบ้านหนองจานเนี่ยไอคนที่มันอายุต่ำกว่าสี่สิบปีลงมาเนี่ยมันคิดว่าเป็นแผ่นดินมันไปแล้วเพราะมันเกิดตรงนี้ นะครับเราคงยอมต่อไปไม่ได้แล้วครับ นะ
ค่ะ
ทางรัฐบาลและก็กองทัพเนี่ยต้องยื่นคำขาดกับเขมรครับ ว่า ออกเดี๋ยวนี้ ต้องออกเดี๋ยวนี้ นะครับ
เมื่อวาน
ไม่มีเวลาให้แล้วครับต้องออกเดี๋ยวนี้ต้องยื่นคำขาดเพราะมันเป็นแผ่นดินไทย
ค่ะ
มันเป็นแผ่นดินของเรานะครับเขาไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งสิ้นนะครับ
เมื่อวานเนี่ยค่ะทางกัมพูชาเขามีการลักษณะของปิดธงชูสัญลักษณ์ว่าเป็นพื้นที่เขาอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์มองว่ายังไง
ใช่ครับนะเดี๋ยวเขาก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะเขาก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆในขณะที่ฝั่งไทยเนี่ยเห็นไหมเราไม่จำเป็นต้องแสดงสัญลักษณ์ใดๆทั้งสิ้น และบริเวณแผ่นดินไทยในบ้านหนองจานในนั้นเนี่ย ก็ไม่เห็นมีธงไทยไปปักเลย เห็นไหมแล้วเราจะปล่อยให้เขาแสดงสัญลักษณ์แต่เพียงฝ่ายเดียวได้ยังไงครับนะผมว่านะครับ ยิ่งปล่อยนานไปเนี่ยนะครับ อย่าลืมว่าทางกัมพูชาทางเขมรเนี่ยนะเขาใช้สื่อนะครับโซเชียลเนี่ยนะครับ นะไปในทางเดียวกันนะครับเขาใช้สื่อของเขาเนี่ยนะครับเผยแพร่ไปทั่วโลกแล้วเขาก็พยายามใช้สื่อของเขาเนี่ยนะครับบอกกับคนทั้งโลกนะครับว่า แผ่นดินที่เขาอยู่เนี่ยนะครับที่เขามาแย่งยึดของเราไปเนี่ยเป็นแผ่นดินเขา แล้วก็กล่าวหาว่าไทยเนี่ยนะครับไปแย่งแผ่นดินเขาเห็นไหม ไอ้คนที่มันมาแย่งแผ่นดินเรามาโกงแผ่นดินเราเนี่ยมันกลับกล่าวหาว่าเราเนี่ยไปแย่งแผ่นดินมันแล้วถ้าปล่อยให้มันพูดฝ่ายเดียวเนี่ยนะครับโดยที่รัฐบาลไทยกองทัพไทยเนี่ยนะครับกระทรวงการต่างประเทศไม่พยายามทำอะไรที่มัน ยืนยันชัดเจนนะครับแล้วก็พูดให้มันดังๆเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ทำเนี่ยคนไทยเราจะทำเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่คือสิ่งที่พวกเราทำกันอยู่ทุกวันนี้นะครับนะเพราะเรารอให้รัฐบาลทำเนี่ยรัฐบาลก็ไม่ทำนะ เรารอไม่ได้แล้วครับ ต้องเข้าใจนะครับว่าการที่ประชาชนเนี่ยนะครับมาทำหน้าที่นี้เองเนี่ยที่เรามายืนตรงเนี้ยนะ เราต้องมาพูดมาบอกนะครับมันก็เป็นการยืนยันกับคนทั้งโลกว่า เราตั้งหากนะที่ถูกเขามาบุกรุกเขามาแย่งแผ่นดินไทย ไม่ใช่ว่าประเทศไทยคนไทยไปแย่งแผ่นดินเขา ถามว่าเขาเนี่ยกล้าจะเอาเอกสารสิทธิ์ไหม เขากล้าเอาเอกสารสิทธิ์มาแสดงไหม เขามีเอกสารสิทธิ์ เหมือนกับที่ประชาชนไทยเนี่ยมีสคหนึ่งไหม เขามีไหม นะครับ ผมเชื่อว่ามันไม่มีหรอกมันจะมีได้ยังไงเล่า นะ มันจะมาออกเอกสารสิทธิ์บนแผ่นดินไทยไม่ได้หรอกครับ เอกสารสิทธิ์ของคนไทยเนี่ยสคหนึ่งบางฉบับเนี่ยมันมีอายุเนี่ยนะครับตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ เนี่ยบ้านหนองจานเนี่ยมีเอกสารสิทธิ์อย่างนั้นนสสาม นะครับนสสามบางฉบับเนี่ยนะครับมี การออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เรามีหลักฐานชัดเจนครับ นะ ดังนั้นเนี่ยนะครับ เราต้องยืนยัน นะครับหัวเด็ดตีนขาดยืนยันที่ผ่านมาเห็นไหมครับ รัฐบาลกองทัพไม่กล้ายืนยันเป็นระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา รัฐบาลไทยไม่ยอมรับเลยว่าบ้านหนองจานเนี่ยเป็นแผ่นดินไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่งจะมาพูดไม่กี่วันมานี่เองครับเห็นไหม จนเป็นประเด็นที่นะครับ ทำให้กัมพูชาเขมรมันอ้างเมื่อปีห้าสามนะครับแล้วมันก็ยัดข้อหาผมเนี่ยเอาผมไปลงโทษไปติดคุกทั้งๆที่ผมยืนอยู่บนแผ่นดินไทยแท้ๆนี่คือปัญหาที่ไม่ใช่ว่าประชาชนสร้างหรือประชาชนไทยทำให้เกิด แต่เป็นปัญหาที่รัฐบาลไทยทุกรัฐบาลที่ผ่านมา เป็นคนทำให้มันเกิดขึ้น นะครับ เจ้าหน้าที่รัฐไทยต่างหากครับที่ทำให้เกิดความไม่ชัดเจน และรัฐบาลไทยไม่กล้าที่จะพูดความจริงอย่างตรงไปตรงมานะครับ มันจึงเป็นปัญหาที่เขมรเนี่ยนะครับ มันไม่เกรงกลัว แล้วมันก็บุกรุกเข้ามายึดแผ่นดินไทย เสร็จแล้วปัญหาเนี่ย รัฐบาลก็ไม่ยอมรับผิดชอบไม่ยอมแก้ไข กองทัพก็ไม่รับผิดชอบไม่แก้ไม่ยอมแก้ไขมันก็ต้องเป็น ปัญหาของประชาชนเองนี่แหละครับเห็นไหมมันก็วนกลับมาที่ประชาชนต้องเป็นคนมาแก้ปัญหาทั้งๆที่ประชาชนไม่ใช่คนก่อปัญหา ประชาชนไม่ใช่คนสร้างปัญหา นะครับประชาชนไม่ได้เป็นคนทำให้เสียแผ่นดิน แต่รัฐบาลที่ผ่านมาและกองทัพ เป็นคนทำให้เสียแผ่นดิน นะครับ ฟังชัดๆนะครับ รัฐบาลและกองทัพที่ผ่านมาเป็นคนทำให้เสียแผ่นดิน ประชาชนไทยไม่ได้เป็นคนทำให้เสียแผ่นดิน นะครับ คนที่ต้องรับผิดชอบคือรัฐบาลและกองทัพ ไม่ใช่ให้ประชาชนมารับผิดชอบ ชัดเจนนะครับ อยากให้คนไทยทั้งประเทศ เข้าใจอย่างนี้ นะครับ ว่าตัวปัญหาที่แท้จริงไม่ใช่ประชาชน ตัวปัญหาที่แท้จริงคือรัฐบาลและกองทัพ ที่ผ่านมา ต้องแก้ไข ต้องรับผิดชอบ ไม่ใช่ลอยตัวอยู่เหนือปัญหา แล้วปล่อยให้ประชาชนต้องออกมาลุกขึ้นมาทำ มาแก้ไข นะครับมาต่อสู้ ไม่ใช่หน้าที่ของประชาชนโดยตรง ในเมื่อเรามีกองทัพเรามีทหาร กองทัพและทหารต้องทำหน้าที่ รัฐบาลต้องทำหน้าที่ ไม่ใช่ให้นะประชาชนมาทำแทน นะครับ หน้าที่โดยตรงเป็นของรัฐบาลเป็นของกองทัพเป็นของข้าราชการทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ต้องเป็นคนทำหน้าที่ ไม่ใช่ให้ประชาชนมาทำหน้าที่ นะครับ ประชาชนเนี่ยจะช่วยสนับสนุนการทำหน้าที่ของรัฐบาลและเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกหน่วยงานเราจะสนับสนุน การการทำหน้าที่ของรัฐบาลและ เจ้าหน้าที่รัฐทุกหน่วยงานที่ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาและเข้มแข็งเราจะสนับสนุน แต่ถ้ารัฐบาลกองทัพและ เจ้าหน้าที่รัฐข้าราชการ ทุกหน่วยงานที่ไม่ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา เรา ไม่สนับสนุนแล้วก็จะ ไล่ออก มันต้องออกไปเอาคนที่นะครับเข้าใจหน้าที่ของตัวเองมาทำหน้าที่นะครับผมก็ ฝากพี่น้องคนไทยทุกคนครับต้องช่วยกันในสิ่งที่ถูกต้อง อะไรที่ไม่ถูกต้องเราไม่สนับสนุน ประเทศเนี่ยมันถึงเวลาแล้วครับนะที่มันจะต้องล้างกัน นะครับมันต้องล้างกันสักทีหนึ่งนะครับเราจะปล่อยให้ปัญหาเนี่ยมันหมักหมมต่อไปแล้วให้มัน นะครับเป็นปัญหาคาราคาซังตกไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานเราไม่ได้แล้วครับสี่สิบกว่าปีแล้วครับมันตกมาสี่สิบกว่าปีจนตกมาถึงรุ่นเรา แล้วยังจะปล่อยให้มันตกไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานเราอีกเหรอครับ นะรัฐบาลถ้าทำไม่ได้ลาออกไป ออกไป ออกไป นะครับทำไม่ได้ออกไป เอาคนที่ทำได้เข้ามา นะครับเพราะประเทศมันชิบหายมันเสียหายมามากพอแล้วอย่าให้ชิบหายเสียหายมากไปกว่านี้นะครับ ต้องช่วยกัน ประชาชนเนี่ยพร้อมสนับสนุนทุกอย่าง ถ้ารัฐบาลและข้าราชการทุกคนทำหน้าที่ อย่างเข้มแข็งตรงไปตรงมารักษาประโยชน์ชาติและประชาชนประชาชนสนับสนุนเต็มที่ครับ ประชาชน ช่วยเต็มที่แต่ถ้ารัฐบาลไม่ทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งตรงไปตรงมาและมีความซื่อสัตย์สุจริต ประชาชนก็ไม่อยากให้อยู่ในตำแหน่งต่อไปเพราะจะทำให้ประเทศชาติเสียหายครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้วันนี้จากข้อมูลที่พี่วีระเป็นตัวแทนของชาวบ้าน ชาวบ้านที่เสียสิทธิ์ในที่ดินไปเนี่ย
ครับ
มีทั้งหมดกี่คนแล้วพี่
โอ้เยอะครับนับไม่ถ้วน นะจำนวนมากเลย
เป็นจำนวนมาก
เป็นจำนวนมากเลยครับ เฉพาะบ้านหนองจานี่ก็ สองพันเจ็ดร้อย กว่าไร่ นะ หลายรายครับเกือบร้อยรายนะเท่าเท่าที่เขามายื่นเรื่องกับผมเนี่ยเกือบร้อยรายแล้วครับบ้านน้อยป่าไร่อีกนะครับตำบลป่าไร่เนี่ยทั้งตำบลครับ
ที่เขาออกรังวัดให้กี่คนแล้วครับตอนนี้ที่เขาออกรังวัดอะ
ไม่มี
ยังไม่ออก
ไม่มีมันออกไม่ได้ไปออกได้ที่ไหนแล้ว
ที่เขาไปกันวันนั้นคือ
ไม่ใช่มันโกหก มันทำได้ที่ไหนแล้วคุณในเมื่อเขมรมันยังอยู่อ่ะคุณยังไม่ได้ไล่มันออกแล้วมีเจ้าหน้าที่ที่ดินคนไหนนะครับเข้าไปรังวัดไม่มีครับ มันยังรังวัดไม่ได้นะครับ มันเป็นมันเป็นเรื่องโกหก
ลวดหนามที่ทหารพยายามขุดและถูกขัดขวางครับเรา จะผลักดันให้ทหารเข้าไปวางต่อ
คืออย่างนี้ที่จริงเนี่ยนะมันเป็นอำนาจของเรา นะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องข้อตกลงหยุดยิงคุณอย่าลืมสินะ ปัญหาเนี่ยคือเขมรเนี่ยเขาบุกรุกเข้ามานะมันมีหลักฐานชัดเจนมานานแล้วมันเป็นเรื่องที่เราต้องคุยกับเขาอย่างเด็ดขาดว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องความขัดแย้ง นะครับในเรื่องอื่นมันเป็นเรื่องที่ เราเนี่ยเคยให้คนอพยพสงครามเข้ามาอยู่ สงครามเสร็จแล้วคุณต้องออก มันไม่ใช่ความขัดแย้งเรื่องอื่นมันไม่ใช่ประเด็นความขัดแย้งมันเป็นเรื่องที่เราเนี่ยให้ความช่วยเหลือ กับพวกเขา นะครับในเมื่อสงครามภายในของเขาสงบเขาต้องออกไปไม่มีเงื่อนไขจะมาต่อรองไม่มีเงื่อนไขอะไรนะครับหรือไม่มีข้อต่อรองอะไรทั้งสิ้นครับคุณต้องออกไปครับ
แสดงว่า แสดงว่าตอนนี้กองทัพมีอำนาจโดยชอบธรรมที่จะทำลายสิ่งกีดขวางสิ่งปลูกสร้างทุกอย่าง
ถูกต้อง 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 มันไม่ใช่เรื่องมาขัดแย้งกันนะครับในเรื่องเขตแดนมันเป็นเรื่องของการที่เขาเนี่ยนะครับได้รับการช่วยเหลือ จากประเทศไทยนะครับเมื่อสงครามของเขาสงบเขาควรจะกลับออกไป นะครับ
ตอนนี้คือหมายว่ากองทัพอ่ากองทัพไทยเขากองทัพบกเขาบอกมีการประกาศให้มีการสร้างรั้ว ตลอดแนวชายแดนแล้วรู้สึกไงบ้าง
ผมยังไม่เห็นนะ
อ่า
ทำหรือยังอะ
เห็นว่ามีการบอกว่าจะมีการส่งเสริม สร้างรั้วอ้างประชาธิปไตย ถ้าเป็นอย่างนั้นได้อย่าง
ถ้า คือคือถ้ายังไม่ทำผมไม่เชื่อ
อ่า
นะครับผมยังไม่เชื่อ นะครับผมยังไม่เชื่อ เอาง่ายๆอ่ะคุณผลักให้เขาไปถึงสุด เส้นเขตแดนก่อนแล้วก็อย่าลืมนะครับตลอดแนวชายแดนตรงนี้มันมีหลักเขตทั้งหมดแล้วมันถูกปักปันมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วมันไม่ต้องมาปักปันอะไรอีกไม่ต้องมาปักปันอะไรอีกแล้วนะครับ
งั้นงั้น
พี่วีระคะพี่วีระหนูขอหนึ่งคำถามค่ะพี่
งั้นตอนนี้คือ
เมื่อเช้าเราลงพื้นที่ไปอ่ะ มันอยู่ในอำเภออรัญญประเทศเนาะมีบ้านหนองดอ
ใช่ครับ
มีบ้านน้อย
บ้านน้องบ้าน
ป่า
บ้านบ้านหนองค้อด้วยบ้านกกค้อด้วย
น้อยป่าไร่ บ้านหนองค้อ ทีเนี้ย
หนองดอกกกค้อเนี่ยนะครับเสียให้เขมรไปแล้วครับตอนนี้นะครับไม่มีอยู่ในแผ่นดินไทยแล้วครับไม่มีอยู่ในแผนที่ไทยแล้วครับเห็นไหม
อ่า
เนี่ยแล้วถ้าเผื่อเราปล่อยไปนานๆเนี่ยบ้านหนองจานเนี่ยก็ไปอีกแล้วครับ
ค่ะ ก็คือว่ามีอีกหลายพื้นที่ที่เป็นลักษณะเหมือนหนองจานหนองค้อ
ใช่ครับใช่ครับหนองดอนี่เสียให้ไปแล้วครับหนองดอเสียไปเลย นะครับ รัฐบาลไทยเนี่ยกองทัพภาคที่หนึ่งไม่ยอมพูดถึงแล้ว เห็นไหมเสียไปเลยเสียไปแล้วนะครับ
คือชาวบ้านพยายามบอกว่าถนนสีเพนเนี่ย พอเราลงไปเนี่ย ลงไปไม่ได้เลย
ใช่เขมรมันอ้างมาถึงถนนสีเพนเลยเห็นไหมครับ อย่างที่ผมพาไปเดินดูวันนั้นเห็นไหม ทหารไทยก็ต้องเอาลวดลวดหนามมาวางบนถนนสีเพนเห็นไหม อย่างนี้เห็นไหมครับ
วันนี้วันนี้ที่พี่วีระมาเนี่ยคือจะให้เขาทำยังไงก่อนแล้วปัจจุบันเนี่ยอยากให้เขาดำเนินการยังไงบ้าง
ต้องเอาออกไปได้แล้วไอ้พวกที่มันบุกรุกอะนะครับที่มันอยู่ในแผ่นดินไทยก็ต้องดันมันออกไปเลย
ครับ
นะครับมันไม่ต้องมาอ้างอะไรอีกแล้วนะครับมันไม่ต้องมาอ้างอะไรแล้วอย่างที่ผมบอกอ่ะ
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องของการมาอ้างนะครับ ในเรื่องเส้นเขตแดน มันไม่เกี่ยวกับเรื่องเส้นเขตแดนแต่มันเป็นเรื่องที่ไอ้พวกนี้มันเป็นพวกที่ อพยพเข้ามาอยู่ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยให้มันเข้ามาอยู่เรื่อยๆแล้วเราไม่เอาจริงเอาจัง นะครับจนมันมาอยู่กันนะครับเกือบเป็นพันคนแล้ว นะครับ
ครับผมตอนนี้คือให้ กำหนดระยะเวลากองทัพหรือทหารยังไงบ้างในในในความรู้สึกตอนนี้ที่ที่มาเนี่ย
บอกให้ออกเดี๋ยวนี้ก็ต้องออกเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เลย ไม่ต้องให้เวลาแล้วครับมันสี่สิบปีแล้ว
ครับ
ก็ให้เวลามาสี่สิบปีแล้วมันออกไหมล่ะมันไม่ออกต้องต้องยื่นคำขาดออกเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ออกก็ผลักดันเลย ผลักดันเลยครับ ผลักดันเลยถ้าไม่ออกก็ผลักดันออกเลย เอารถถังแล่นเข้าไปเลย ดูที่มันจะอยู่ได้ไหม เอารถถังรถเกาะดันเข้าไปเลยครับ
คือมองมองว่าเออมันจะเป็นการแบบเออ แบบอาจจะเป็นเครื่องมือให้กับกัมพูชาว่าเออทางการไทยประเทศไทยรังแก
ไปรังแกอะไรอ่ะแล้วที่มันรังแกเราอ่ะมาแย่งแผ่นดินไทยอ่ะแล้วหน้าด้านอยู่ เราจะยอมให้มันรังแกเราอย่างนี้ตลอดไปใช่ไหม ฮะ แล้วเวลาที่เราจะเด็ดขาดเราจะเอาแผ่นดินเราคืนเนี่ย เรากลับไม่กล้าทำก็บอกคนทั้งโลกสิครับคุณก็เอาหลักฐานบอกคนทั้งโลกสิว่าเราบอกให้ออกดีๆแล้วไม่ออก นะครับ เราไม่ได้เอาปืนไปยิงนะ เราก็แค่เอารถถังเราแล่นเข้าไป เราเอารถถังเราแล่นเข้าไปก็แผ่นดินไทยอะรถถังวิ่งได้อะ รถถังมีสิทธิ์วิ่งบนแผ่นดินไทยนะครับ รถถังเราไม่ได้ไปวิ่งบนแผ่นดินเขานะ เราเอารถถังเราเนี่ยวิ่งบนแผ่นดินไทย นะครับเพื่อแสดงสิทธิ์ นะครับ ถ้าไม่ออกก็ นะครับ มันเป็นสิทธิ์ของเรา เราทำบนแผ่นดินไทยนะครับผมไม่ได้บอกให้เอารถถังไปวิ่งบนแผ่นดินเขมรนะ นะครับ ต้องเด็ด